วันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์หกห้าครับ มือสิโดนบ่ยังสิคันมือนี่รอลุ้นมั้งครับพี่น้อง รอลุ้นดูนะครับ เจ้าตาลโตนดก็อยู่ฟังทั้งผลครับ ทำเล่ครับ เมื่อวานต่ออยู่มุมนะครับ แห้ว ตั้งบ่วงข้างโหดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าตาลโตนด ไปเจ้าตาลโตนด เพิ่ง ตาลโตนดเพิ่งฝึกผูกขาเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง ความหมานของนกครับว่ามันมีจริงอีหลีบ่นะครับ ก็ ถ้าบ่มีกล้องบันทึกไว้ก็ หรือว่ามันบ่เกิดขึ้นที่ๆกัน มันก็บ่เป็นตาน่าเชื่อนะครับ มื้อนี้เอาเจ้าตาลโตนดกับเจ้าขุนเดชออกมา ตาลโตนดนี่เพิ่ง ฝึกผูกขาเป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> ยังบ่ชินกับการผูกขาเลยนะครับ ออกมาเช้าของวันอังคาร อ่า อังคารที่แปดกุมภาพันธ์ หกห้านะครับ มาตามนก เก่งตัวหนึ่งนะครับซึ่งนกตัวนี้ผมก็ตามมาอยู่ สองสาม ปีแล้วนะครับ เป็นนกที่ เสียงกลางๆไปหาใหญ่ครับ นกสองกู สู่นกนกตัวนี้ครับคู่มวลพร้อมคู่มวล แต่มันก็รอดพ้นทุกครั้งนะครับ บ่ว่าสิเอาเจ้าปาป่ามาเจ้าโปเอมานะครับหรือเจ้าตาลโตนดมาหรือ เฮ็ดแบบ หนังจีน <laughs> แบบตั้งด้านเลยนะครับ มันก็สามารถรอดไปได้ทุกครั้งนะครับ มาวนมาเวียนแล้วก็ลงไป เคย ว่างคืนประมาณสัก ที่แรกก็ลงสองคืนนะครับสองคืนอ้อม กับแบบกระโจมนะครับแบบกระโจม ลงสามคืนลงสี่คืน สี่ชุดนะครับ มันก็ยางหลอดไปได้ครับเงือดไหล บ่เป็นทีหนึ่งทีเดียวแต่ก็นกตัวนี้ สู้นกนะครับสู้นก คือจะได้ไปเลี้ยง ปีที่สามหรอปีนี้นะครับ ล่าสุดกับมา ว่นเจ้า อ่าขุนขุนเดชนะครับมาว่นเจ้าขุนเดช เนี่ย เจ้าตาลโตนด ลงครั้งแรกเลยครับนี่ บ่ขันจักแอะ นกป่าก็บินวนมาขันอยู่แถวนั้นนะครับ ก็เซินลง นี่ก็นี่ก็สินกหมานหรือบ่ผมก็บ่ฮู้คือกันนี่ติดแล้วที่แรกนะครับ ติดแล้ว ผมก็คิดว่าสิได้นกเก่งตัวนี้ล่ะ เห็นอยู่ไกลๆนะครับมื้อนี้ใส่ว่างใส่ให้หน้า หลุดแล้วครับพี่น้องมึงติล่ะ ขนาดนึงหันมัน บินดิ้นจนว่า เลี้ยวเห็นไกลๆนะครับ เจ้า ตาลโตนดเพิ่งผูกขาครั้งแรก นกตัวนี้เก่งครับเบิ่งดิเบิ่งเราย่าง แล้วสิย่างเบิ่งบ่วงแล้วก็ย่างอ้อมนะครับ สิเป็นแบบนี้เขาใส่ทีๆมันก็ย่างลอดได้ เหยียบบ่วงไปเลยนะครับ ตายแล้วเจ้าตาลโตนด ลงสนามแรกก็ถือจัดหนักระบาดนี่ มือ เก่งอีหลีนกตัวนี้ครับพุ่นน่ะ ขี่เจ้าตาลโตนดเออหลาบซะเนาะหลาบซะเนาะ ผมอยู่ไกลครับอันนี้ตั้งกล้อง ตั้งอันโทรศัพท์ไว้นะครับ เพราะมันกล้องวงจรปิด มันก็เลยบ่ฮู้พฤติกรรมของมันนะครับมันบัง บังต่อเฟื่องพอมือนี้เอาลงให้หน้าครับบ่ได้ลงคันแท้ นกตัวนี้ตามมา สองสาม ปีแล้วนะครับเป็นนกที่เก่งนกตัวนี้ เป็นบ่บ่แม่นเป็นเจ้าพ่อของ บริเวณนั้นป่าแถวนี้ครับ เขาเอิ้นว่าแก้วเนาะทิน ว่ามัน นกบ่ค่อยย่างครับนกตัวนี้ลงแล้ว ก็บ่ค่อยย่างแล้วก็คันย่างนี่เธอจะ เบิ่ง ละเอียดซะก่อนจะคอยย่างไป นะครับตามที่ผ่านๆมาตั้งกล้องวงจรปิดเบิ่งพฤติกรรมของเธอนะครับ ย่างแบบนี้ลงแบบนี้ย่างวนแบบนี้ผมก็ใส่บ่วงใส่คืน ลัดไว้ทุกทางนะครับ บ่ได้จักเทื่อ เก่งอีหลีนกตัวนี้ยอมรับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี่ ถ้าบ่มีกล้องบันทึกไว้ก็บ่เชื่อว่ามันจะรอดพ้นไปทุกครั้งนะครับนกตัวเก่านี่แหละครับจำเสียงได้ จำฮอดท่าทางจำฮอด ห่วยลักษณะมันเด่นๆนะครับนกตัวนี้เด่นมากเลย ว่าแต่ได้ยินเสียง นกทางอื่นที่แปลกๆนะครับเธอจะมา บินมาวนอยู่แถวนั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่วนสิลงได้ก็โดนครับ เป็น ชั่วโมงปานว่านะครับลางเทื่อเป็นชั่วโมงปานว่า เท่าที่ผ่านมานะครับก็ต่อถึงผาเนียดต่อถึงเนี่ยเนี่ยนะครับ ลงกันโดนผมก็เลยย่างไปเบิ่งมันเงียบโดนนะครับโดนติดแล้วก็ จังอยู่ข้าหันนะครับ ย่านแล้วมาเซินเพิ่นนะครับ เลยย่างไปเบิ่งครับ ที่อยู่คันแท้ฟังทั้งตรงข้ามนะครับบ่ไกลเติบ
ลงเจ้าตาลโตนดแล้วครับว่างั้น
ไปแล้วครับ บ่ติดเลย
แต่ว่าบ่ฮู้ผลเป็นจั่งใด ฟังต่อเฟือง
เนี่ย มาติดอยู่บ่วงตรงนี้นะครับเลยหางบ่วงใหม่ นี่ล่ะ นกตัวนี้ก็ถือว่าสิหมานอยู่นะครับบ่ขันกันลงคือกันครับ นกบ่ขันแต่ว่านกป่าลงเสยนะครับก็เลยหางบ่วงไว้ใหม่ หางบ่วงไว้ใหม่เพราะว่าเจ้าขุนเดชอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยขุนเดช อยู่ด้านหลัง ห่างกันประมาณจัก สิบกว่าเมตรนะครับ ขุนเดชกับบ่ขันมือนี่ครับ บริเวณนี้มันนกซุ่มดีนะมาต่อมือ ว่านเมื่อก่อนนี่ยามมื้อเช้า มันนกขันอยู่บริเวณนี้หลายครับ ก็เลยเอามาตั้งไว้แถวนี้ ขุนเดชก็บ่ขัน แต่ว่าก็ลงมาติดนะครับตั้งกล้อง
เอาละครับ
โทรศัพท์ไว้นะครับแต่ว่ากล้องโทรศัพท์
คุณเดชจัดอีกแล้วมือ
เต็มก่อนนะครับ
มา
เต็มก่อนได้
พร้อมกันกับ
อัดได้ประมาณสามสิบกว่านาที
เจ้าตาลโตนดครับ คุณเดชจัดแล้ว
กล้อง เต็มเลยนะครับ เนี่ย
เสร็จเขาจนได้
ขุนเดช
เสร็จเขาจนได้ครับ
แปลกขนาดคือกันครับนกเถียงกันอยู่ทั้งต้นสาน
ไปแล้วไปแล้ว
นกตัวหนึ่งเจิดลงมาต้นพอกนะครับตัวหนึ่งอยู่ทั้งต้นสาดสูงๆพุ่นนะครับ ตัวหนึ่งคู่ใส่กันแล้วโดดลงมาต้นพอกต่ำๆนะครับ เต้นลงมาเต้นลงมาไต่น้ำงามาเรื่อยๆนะครับ
โอ้
เจิดลงใส่เจ้าขุนเดชนะครับ
สิ
แป๊บเดียวคนตัวครับ
เต็มขอแล้วครับ
เห็นตั้งแต่ผ้าบ่วงบินเวิร์นเวิร์นเวิร์นใช่ไหมครับดิ้นยังได้กับบรุษ
ขอเลย
เนี่ย ก็เงืดหลายคือกันครับ
เอา
ว่าเป็นอย่างความหมัน
เด็ด เอาเด้อ
มันที่เกิดขึ้นกับเจ้าขุนเดชบ่อยๆครั้งนะครับก็เลยสงสัยว่า
เอาเด้อ เด้อ เด็ด
มันนกหมานมันมีอีหลีอยู่บ่นะครับ
เอาเร็วเอาเร็ว
เนี่ย เนี่ยเจ้าขุนเดชนะครับ ขุนเดชกับเจ้าตาลโตนดห่างกันประมาณจักสิบกว่าเมตรเท่านั้นนะครับ
มาเล่นเว้ย
เมื่อนี้เอาลงมาให้หน้าไป มันก็เกิดขึ้นอีหลีนะครับแต่ว่าก็สิเบิ่งไปอีกว่า ครั้งต่อไปเขาสิหมานอีกบ่นะครับแต่มันเกิดซ้ำๆกันหาเทื่อแล้วนะครับ
รังคุณเดชมือที่สามครับมือ กำลังการที่แปดกุมภา
แบบเดียวกันเลยนะครับเอามาคู่กับตัวอื่นใส่แบบใส่กระโจม
ผมจะคัน ลองดูครับพี่น้อง
ตั้งห่างกันคนละคันแท้นะครับ
ลองดูนะครับ
ตรงข้ามกันประมาณจักสิบยี่สิบเมตรแค่นั้นนะครับ
การ ฟังทางคุณครับ
เอาใส่กับนกตัวเก่งๆ
เด็ก
เจ้าปลาป่าเจ้าโปเองสินะครับ
บ้านต่ออยู่มุม
แต่เจ้าขุนเดชนี่เพิ่งออกมา
แห้ว
ดรอปไปเป็นปีสองปีนะครับ
ตั้งบ่วงข้าง
ออกมาต้นปี
เจ้าตาลตะโนด
หกห้านี่นะครับเกิดขึ้นดูๆแบบนี้ครับ มันน่าจะ
ตาลตะโนด
เป็นความจริงหรือเปล่าว่ามีนกหมาอีหลีครับพี่น้อง
ขาเป็นครั้งแรก ครับ ยังบ่ชิน ยังตอดขาอยู่ <laughs> ยังไม่ชินครับยังไม่ชิน โอ้โหอันนี้ยาวเกินไปบ่ รอลุ้นดูนะครับมาตาลโตนด ทำความรู้จัก นะเป็นครั้งแรก ทำความคุ้นเคยกันแล้วกัน อ่ะฝึกเอาฝึกเอา เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง อดทนอดทน